โอ้เสียใจอย่างมากนะครับเสียใจอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเราเคย รับเสด็จเพิ่นมาก่อนเนาะตอนเพิ่นสิ้นสิ้นพระชนม์นี่ก็เสียใจหลายนะครับ ขอแสดงความเสียใจการจากไปของพระองค์ท่าน ออกข่าวสองทุ่มบ่ครับ
ปีใหม่เนาะแม่นบ่พอแล้วก็
ครับ ลูกสาวแล้วตามกี่กระตุก
ไปจับ
จับ จับเพิ่นก็ลูบลงมานะ
ลูบลงมาแหวนก็
เพราะว่ามันห้อยอยู่กก
ลุงเนี่ย อ่า
ไปปลดไหมา
ไปปลดให้
เพิ่นเสด็จมามันก็ยังแบบนั้นอยู่
ก็ยังสาวอยู่เนาะ
เดินพาเที่ยวนำหน้าเพิ่นนะหน้าก่อนเพิ่น
เป็นอ่าชาวบ้านที่ได้รับคัดเลือกเหรอคะ
มันก็บ่จักว่า
หรือว่า
ตอนนั้นเฮือนใหญ่ส่ำนี้บ่
ก็อันนี้แล้ว
ส่ำนี้เลยบ่แม่
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ
หาเฮ็ดตัวนี้แหละ
โอ้ทรงไทย
เฮ็ดตัวนี้แหละนี่ เพิ่นเพิ่นมาเบิ่งไหมว่านี่จับไหม แหวนพัดคาไหมว่านี่
ค่ะ
เพิ่นเลยทอดแหวนนะให้ผมนะแกะออกให้ แกะจากผ้าจากอันไหมนะ
ไหมที่ว่านี่คือเป็นกระโปรงหรือว่าผ้าไหมที่ตำ
ไหม ไหมที่ ปั่นออกมาจากหลอดมันใหม่ๆนะ
อ๋อ คือแหวนของพระองค์ท่านติดอยู่ในไหมที่ปั่นณขณะที่ไปดู
ครับ ครับ
อ่าราษฎรทำ
เพิ่น
ใช่ไหมคะ
ตามกี่กระตุกนะ
ค่ะ
ผ้าตามผ้าไหมนะประทับใจอย่างยิ่งเลยครับตอนนั้น เพราะว่ามันก็ ตะกี้เพิ่นก็ บายไหมมันก็คามือเพิ่นกับเพิ่นปลดอยู่นะครับบ่ออกปลดว่าง่ายๆปลดบ่เป็น คือภาษาเฮาละปลดยากมันคล่องได้ไหมนะ มันซุกเข้าในแหวนเพิ่นเลยเพิ่นเลยทอดแหวน นายอำเภอเลยบอกว่าไปแม่ลุงวัง มีเจ้าผู้เดียวได้ไปแก้ได้ <laughs> ผมก็เลยเข้าไปปลดปลดปลดแหวนแล้วก็ส่งให้เพิ่น เพิ่นก็ยิ้มนะเนาะก็เฮาก็บ่จักภาษาเพิ่นก็เว้ากับแต่ภาษา พระเจ้าอยู่หัวเฮาคุมื้อนี่ล่ะเพิ่นเว้าคือเพิ่นเป็นล่ามให้ โอ้เสียใจอย่างมากนะครับเสียใจอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเราเคย รับเสด็จเพิ่นมาก่อนเนาะ ตอนเพิ่นสิ้นสิ้นพระชนม์นี่ก็เสียใจหลายนะครับขอแสดงความเสียใจการจากไปของพระองค์ท่าน
ตอนนั้นอายุสิบสองปีนะครับเนาะ ก็มีความทรงจำกับ พระองค์ท่าน แล้วก็เชื้อพระวงศ์เพิ่นก็เดินเข้ามาจากมุมประตูมันจะมีประตู ห้องแรกนะตรงนั้นครับที่เปิด ที่ผมจำได้เพิ่นก็ย่างตามที่รูปนี่แหละครับนี่ไปคอกหมู แล้วก็ หลังจากนั้นก็เข้ามานี่บ่ครับแล้วก็มาห้องตรงที่มันมีขี้กระตุกนะครับ ซึ่งพี่สาวเป็นคนต่ำเป็นคนอยู่ในขี้กระตุกนะก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นบุญวาสนาของ ครอบครัวของพ่อ แล้วก็ ญาติพี่น้อง วงตระกูลของพ่อ เป็นบุญวาสนาของมันประทับใจตรงที่แบบบางทีมันก็เอาคำใดมาเปรียบเทียบบ่ได้นะครับเมื่อครั้งหนึ่งเห็นรูปที่เป็นมากับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนาะผมกับบ้านเราก็เอิ้นว่าขนคิงลุกนะครับเนาะ ก็ซึ่งก็อยากขอแสดงความเสียใจกับไว้อาลัยเป็นอย่างยิ่งแบบสุดซึ้งนะครับ